สวัสดีค่ะ วันนี้มาหาเลาะดูผักค่ะ นี่เห็นไหม ได้ตะไคร้ ได้ดอกสโหน่ได้สะเดาว่าสันใบกะเพราค่ะทุกคน ได้ใบกะเพราค่ะ นี่ดูสระมาดูสระดูอะไรเนาะนี่ ดูเป็ดดูเป็ดค่ะ ดูเป็ดมีเป็ดด้วย เก็บผักตอนเย็นๆค่ะ ไม่มีไอ้นี่เนาะไม่ได้ออกไปตลาดค่ะทุกคน เพื่อนๆ ดูค่ะเป็ดเล่นน้ำเห็นไหม เห็นเป็ดไหมคะเป็ดเล่นน้ำมีไม่กี่ตัวหรอกค่ะเป็ดเห็นไหม นี่ไงนี่ เป็ดเล่นน้ำค่ะ แล้วก็อยู่นี่อยู่ใกล้ๆนี่อีกสองสามตัวเนาะ ผักปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ไอ้นี่เนาะ ปลูกไว้ไม่เยอะหรอกแม้ถ้าฝนตกก็จะดีหน่อยค่ะ แต่พอหน้านี้มาตายหมดเลย <laughs> ตายหมดเลยค่ะผัก อันนี้ใบยอเห็นไหมใบยอ เอาไว้กินยามอยู่นะใบยอเนาะนี่ไงเอาไปใส่ห่อหมก หมูปลาหน่อไม้อะไรก็ได้ค่ะ ปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้กินค่ะ แล้วก็ต้นสโหนค่ะ ต้นสโหนที่ว่ากุ้งนางเก็บใส่ตะกร้าไว้นี่แหละค่ะ เก็บใส่ตะกร้าไว้เนาะ นี่ใบกะเพรา ช่วงนั้นงามๆนะคะ ทุกคนใบกะเพรา พอมาช่วงนี้เรียบร้อย ฝนไม่ตกค่ะ ฝนไม่ตกเลย <laughs> เก็บผักค่ะ ก็เลยเดินดูเนาะ เวลาแล้งก็แล้งนะคะเนี่ย เวลาถ้าแล้งก็แล้งเกินเนาะ ถ้าไม่นี่ก็ ถ้าตกก็ตกจนเดินไม่ได้ ตามนี้จะท่วมหมดเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ตามนี้จะท่วมหมดเลย แต่ตอนนี้แล้งแล้วค่ะ ไปค่ะ เก็บได้ผักแล้ว เดี๋ยวกุ้งนางจะไปทำกับข้าวกินกันเนาะ ไปเย็นนี้เดี๋ยวจะผัดดอกสโหนกะผัดเผ็ดหนูนา เมื่อวานนี้พ่อบ้านไปได้หนูนามาอีกแล้วเนาะก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ มาถ่ายคลิปไว้นะ ลงไว้ให้ดูให้ได้รับชมวิถีชีวิตบ้านๆเนาะ ประมาณนี้ของกุ้งนางค่ะ ใครเข้ามาใครอยากติดตามก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้กุ้งนางทำคลิปด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า